เรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของเรา คือเรื่องของความใส และความหมองของใจ เพราะสภาพใจนั้นมีผลต่อชีวิต ที่ขึ้นลงในสังสารวัฏ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสถึงความสำคัญเกี่ยวกับใจไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง สำเร็จได้ด้วยใจ ใจเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเหตุนี้เอง จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องรักษาใจ ให้ใสตลอดเวลา เพราะใจใส ทำให้คำพูดและการกระทำ ถูกกลั่นกรองออกมาดี ใจใสจะทำให้เรามีกำลังใจทำความดี สร้างบุญบารมีได้อย่างเต็มที่ หลักในการทำใจให้ใสคือ จะต้องหมั่นทำใจของเรา ให้หยุดให้นิ่ง ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ความใสของใจนี้ จะเป็นเหตุให้เราดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางของสวรรค์ และพระนิพพาน ตลอดไปทีเดียวนะจ๊ะ มีพุทธพจน์บทหนึ่ง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในคาถาธรรมบท อัปปมาทวรรคว่า ยศย่อมเจริญอย่างยิ่ง แก่คนผู้มีความขยัน มีสติ มีการงานสะอาด มีปกติใคร่ครวญแล้วจึงทำ สงบสำรวมแล้ว เลี้ยงชีพโดยชอบ เลี้ยงชีพโดยธรรมและไม่ประมาท ทุกคนในโลกนี้ ต่างก็ปรารถนาความสำเร็จ แต่ลำพังมีความปรารถนาเพียงอย่างเดียว ย่อมไม่สามารถทำให้บรรลุผลได้ จะต้องประกอบเหตุ คือ ต้องมีความขยันหมั่นเพียร หมั่นพินิจพิเคราะห์ ในสิ่งที่ตนทำอย่างไม่ลดละ ต้องประกอบเหตุ แล้วหมั่นสังเกตผล เพราะเหตุและผลเราเป็นสิ่งที่คู่กันตลอด ฉะนั้นผู้ปรารถนาความเจริญ ได้ลาภยศสรรเสริญสุขและมรรคผลนิพพาน จะต้องไม่ละทิ้งหลักวิชา คือ ต้องประกอบเหตุแห่งความดี มันทำความดี โดยทำทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาอย่างไม่ลดละ เมื่อบุญบารมีเต็มเปี่ยมแล้วนั่นแหละ เราจะได้ในสิ่งที่ปรารถนา ดังตัวอย่างของพระอริยเจ้าทั้งหลาย พูดถึงฝั่งแห่งพระนิพพานแล้ว มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น ความดีที่ทำกรรมชั่วที่สร้าง ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวที่จะไม่ส่งผล ไม่ว่าจะทำด้วยกาย วาจา หรือใจ ทำที่ไหนเมื่อไหร่ ที่ลับหรือเปิดเผย และไม่ว่าจะอยู่ในกำเนิดไหน ก็ย่อมมีผลทั้งสิ้น เพราะสรรพสัตว์ทั้งหลาย ย่อมเป็นไปตามกรรมที่ตนทำไว้ ทั้งทางกาย วาจา และใจ ซึ่งกรรมเราไม่ใช่ว่าจะส่งผล ให้เฉพาะภพมนุษย์เท่านั้น แม้เกิดในกำเนิดอื่นก็ส่งผลเหมือนกัน ดังเช่นการส่งผลของกรรม ของพระเถระรูปหนึ่ง ที่เคยเกิดในกำเนิดพญานาค ที่ทำความดีเอาไว้ บุญยังส่งผล ทำให้พญานาคมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เรื่อยมาตามลำดับ จนในที่สุดก็มาถึงจุด ที่ใครๆปรารถนา คือการได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เรามาติดตามรับฟังรายละเอียดกันเลยนะจ๊ะ ในอดีตกาล มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เป็นผู้ที่รักในการทำความดี เป็นชีวิตจิตใจ ชอบสร้างบุญสร้างกุศลอย่างสม่ำเสมอ โดยตอนเช้าเมื่อพระออกเดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน ท่านก็จะกุลีกุจอขวนขวาย เตรียมภัตตาหารใส่บาตร โดยตั้งใจว่าเช้าใดยังไม่ได้ทำทาน เช้านั้นจะไม่ยอมรับประทานอาหาร เมื่อจะออกจากบ้านไปทำงาน ก็จะอาราธนาศีลก่อน โดยตั้งกุศลเจตนาว่า เมื่อยังไม่อาราธนาศีล ก็จะไม่ออกจากบ้าน และในแต่ละคืน เมื่อจะเข้านอนก็จะนั่งสมาธิ แผ่เมตตาก่อนเป็นประจำ โดยตั้งใจว่า คืนใดถ้ายังไม่ได้นั่งสมาธิ คืนนั้นจะยังไม่เข้านอนเด็ดขาด ฉะนั้น กิจกรรมในแต่ละวัน จึงเป็นไปเพื่อการสั่งสมบุญกุศล และวันเวลาที่ผ่านไป ก็ผ่านไปอย่างมีคุณค่า สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา ซึ่งตลอดระยะเวลาหลายชาติที่ผ่านมา ท่านก็เคยพบ และได้สร้างบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้ว หลายพระองค์ เวลาจากโลกในภพชาตินั้นๆแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะผลบุญที่ได้ทำเอาไว้นั่นเอง ต่อมาในกัปที่31นับจากภัทรกัปนี้ไป ท่านได้ถือกำเนิดเป็นพญานาค ที่มีอานุภาพมาก เป็นที่เกรงขามของพวกนาคด้วยกัน เพราะท่านเป็นพญานาคชั้นหัวหน้าของนาคทั้งหลาย นี้ก็เพราะผลบุญ ที่ท่านได้ทำบุญเอาไว้ ในบุญญาเขต คือพระภิกษุสงฆ์และสามเณรนั่นเอง วันหนึ่ง เมื่อท่านออกมาจากนาคพิภพ เพื่อมาพักผ่อน ขณะกำลังลอยตัวอยู่เหนือพื้นน้ำ เพื่อทัศนาทิวทัศน์บนโลกมนุษย์ ก็ได้แลเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง มีพระนามว่าสัมภวะ ซึ่งกำลังนั่งเข้านิโรธสมาบัติอยู่ กลางแจ้ง ที่ริมฝั่งแม่น้ำ ผิวพรรณวรรณะของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น สว่างไสว เป็นที่ดึงดูดตา ดึงดูดใจของผู้ที่ได้พบเห็น ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในละแวกนั้น เมื่อพญานาคมองดูพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว ดวงใจก็มาเกิดความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก ถึงกับอดรนทนไม่ได้ ท่านรีบไปเลือกเก็บดอกบัวที่ใหญ่ที่สุด เพื่อกั้นเป็นร่มกันแดด ถวายกับพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่ถึง1 วันเต็มๆด้วยบุญที่ได้ทำการบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าในครั้งนั้น ส่งผลให้ท่านได้เวียนเกิดในสองภพภูมิเท่านั้น คือในเทวโลกและในมนุษยโลก ไม่มีโอกาสพลัดไปตกในอบายภูมิเลย พอมาถึงยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านก็ได้เกิดในตระกูลพราหมณ์ในเมืองสาวัตถี มีชื่อว่าสัปปะกะ เมื่อเข้าสู่วัยหนุ่ม มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ทำให้ท่านได้เข้าใจถึงความเป็นจริงของชีวิต อย่างละเอียดลึกซึ้ง และได้รู้ถึงความต้องการอันสูงสุด ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ว่าคืออะไร จนในที่สุด ก็ตัดสินใจออกบวชเป็นพระภิกษุทันที ครั้นบวชแล้ว ก็ลงมือปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง เพื่อความเป็นพระแท้ เป็นสมณะแท้ ที่เลนะคิริวิหาร ใกล้แม่น้ำอัจฉกรณี ท่านใช้เวลาไม่นานนัก ก็สามารถกำจัดกิเลสอาสวะได้หมดสิ้น ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ณที่นั้นเอง หลังจากบรรลุธรรมแล้ว พระเถระ ก็เดินทางกลับมายังกรุงสาวัตถี ไปถวายบังคมพระบรมศาสดา สมัยการมาเพื่อบูชา พระบรมครู นี่ก็เป็นวัตรปฏิบัติของท่านผู้รู้นะจ๊ะ เมื่อประสบความสำเร็จอันสูงสุดแล้ว ก็จะต้องมากราบถวายรายงานผลการปฏิบัติธรรม ขณะที่ท่านพักปฏิบัติธรรม อยู่ใกล้กับพระพุทธองค์นั้น หมู่ญาติก็มากราบไหว้ มาถวายภัตตาหารทั้งเช้าเพลเป็นประจำ ท่านก็ถือโอกาสนั้นแสดงธรรม ชี้ทางสวรรค์และนิพพาน ทดแทนคุณให้แก่หมู่ญาติ ท่านได้ทำหน้าที่เป็นพระผู้นำบุญ ชักชวนหมู่ญาติ ให้มีความศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย พระเถระ ครั้นเห็นว่าสมควรแก่เวลา ที่จะกราบทูลลาพระพุทธองค์เพื่อปลีกวิเวก แสวงหาสถานที่อันเหมาะสม ต่อการปฏิบัติธรรมแล้ว จึงได้ทูลลาพระผู้มีพระภาคเจ้า และลาหมู่ญาติอันเป็นที่รักทั้งหลาย ที่มีความรู้มีความเข้าใจ ในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตแล้ว แม้จะถูกหมู่ญาติอ้อนวอน ให้พักอยู่ในวัดพระเชตวันต่อไป แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะพระเถระ เป็นผู้ยินดีในการปลีกวิเวก ชอบอยู่ตามป่าตามเขา ดำรงชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติ นี่ก็เป็นเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตนักสร้างบารมี ที่แม้มีอัตภาพเป็นพญานาค แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการสร้างบารมี พวกเรานับว่าโชคดี ที่ได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์ ซึ่งสามารถ สร้างความดีได้อย่างเต็มที่ ก็จะเปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤตกันนะจ๊ะ ให้รีบสร้างความดีกันให้เต็มที่ อย่างที่พระเถระ ได้ทำเป็นแบบอย่างเอาไว้แล้ว สิ่งไหนที่เป็นบุญเป็นกุศล ก็ให้รีบขวนขวายทำทันที โดยไม่ต้องรีรอ เพราะในท้ายที่สุดของทุกชีวิตแล้ว ต่างก็ต้องดำเนินไปอย่างนี้ทั้งนั้น คือ มีอายตนะนิพพานเป็นที่ไปนั่นเอง เนื่องจากพระเถระได้ทุ่มเทสร้างบุญบารมีอย่างเต็มที่ มีใจเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ไม่มีประมาณ และหมั่นปรารภความเพียร จึงทำให้ท่านสมปรารถนา ในการบรรลุมรรคผลนิพพาน ซึ่งการบรรลุมรรคผลนิพพานนั้น ไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาง่ายๆ ไม่ใช่นั่งคิด นอนคิดแล้วจะสำเร็จนะจ๊ะ จะต้องลงมือประพฤติปฏิบัติ โดยการเจริญสมาธิภาวนา และสร้างบุญบารมีให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ โดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการทำภาวนา เป็นบุญสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น เราจะต้องหมั่นปฏิบัติธรรม ให้สม่ำเสมอ อย่ามัวแต่ทำมาหาเลี้ยงชีพ จะลืมนึกถึงพระรัตนตรัยในตัว และหมั่นเตือนตัวเองอย่างนี้บ่อยๆเป็นประจำสม่ำเสมอ ทุกๆวันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ที่มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ